สวัสดีครับวัยรุ่นคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่จะมาแจกโค้ด สามร้อย Stardust นะ แล้วก็จะพูดถึงรายละเอียดของเกมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์ให้พี่หน่อยนะครับ มาเริ่มที่โค้ดกันก่อนเลย เดี๋ยวพี่จะแปะโค้ดไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะอยู่กันที่ Discord เนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่ Discord ให้ดูก่อนเลยนะครับโค้ดนะว่าโค้ดเป็นอย่างนี้นะอ่ะโค้ดตัวนี้นะครับผมนี่นะครับก็ต้อง on เกม สอง นาทีนะครับ แล้วก็เวล สี่สิบ ขึ้นไปนะครับ เมื่อเราใส่โค้ดตรงนี้นะเนี่ยเราก็จะได้ สามร้อย Stardust แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ gem เนาะตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทุกคนนะ Copy นะครับเนี่ยคัดลอกมานะครับผมแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ Setting นะครับแล้วก็ Enter Code here ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยพี่ใส่ไปแล้วนะครับเนี่ยพี่ใส่ไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใส่เนี่ยมันก็จะเด้งให้เราได้ตรงนี้ สามร้อย Stardust แจมๆเลยนะผมโค้ดตัวนี้ได้แจมๆเลยนะครับโอเค ต่อไปเนาะเรามาพูดถึงรายละเอียดของเกมที่อัปเดตเข้ามากันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปที่ห้อง sub ปะ sub นี้ปะไม่ใช่เดี๋ยวห้องอัปเดตใช่ไหมอ่าห้องอัปเดตนั้นก็จะมีตัวนี่นะครับนี่ไม่ใช่ตัวเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนาวีนะครับผมเข้ามาอัปเดตเป็น log อัปเดตนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเกี่ยวกับรายละเอียดของอัปเดตก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวพี่จะพูดตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะเอาที่พี่เข้าใจแล้วกันนะครับ ก็ new code ตรงนี้เราพูดไปแล้วนะครับ new code นะโค้ดใหม่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น add นะครับ Stardust คือ Unit Banner ก็คือจะมีตัวเข้าตู้เนี่ยอย่างเยอะเลยเดี๋ยวพาไปดูกันนะ แล้วก็ตัวตัวเนี้ยอ่าวาเลียนเนี่ยครับวาเลียนเนี่ยมันหมายถึงเป็นแบบว่าพวกฝั่งฝั่งตัวโกงอ่ะ คือไม่จริง ๆ ไม่ต้องใส่ตรงนี้มาก็ได้นะ จริง ๆคำว่าตัวเนี้ยคำคำเนี้ยมันหมายความว่าตัวโกงอ่ะแล้วคำเนี้ยมันแปลว่าฮีโร่นะก็คือว่าเหมือนก็มีมีตัวที่อยู่ในตู้ special banner นะจะมีทั้งตัวที่เป็นพวกตัวโกง แล้วก็จะเป็นพวกฮีโร่นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวใหม่ก็จะเป็นโกโจเจ็ดดาวเนาะตัวนี้นะครับโกโจเจ็ดดาวนะแล้วก็จะมีตัวนี้เข้ามาด้วยอ่ะตัวนี้นะครับหกดาวนะอันนี้ตัวหกดาวตัวนี้จะอยู่ตู้เดียวกับโกโจนะรู้สึกจะมาจากเรื่องดราก้อนบอลนะครับตัวนี้เดอะโรเล็กมันอ่านว่าโรเล็กหรือเปล่านะอ่าแล้วก็จะมีตู้ Z หนึ่งตัวตู้ Z หนึ่งตัวนะเดี๋ยวจะมาให้ดูตู้ Z หนึ่งตัวนะหน้าตาของตู้ Z พี่ไปสุ่มมาแล้วเมื่อวานนะครับอ่านี่นะครับตู้ Z นี่ตัวนี้นะครับที่ได้ตู้ Z เป็นตัวใหม่จากตู้ Z ประมาณนี้นะเวลร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ damage อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันนะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะตัวนี้เป็นตู้ Z เนาะโอเค แล้วก็เอ่อตัวนี้นะครับ อันนี้นะเราถึงตรงนี้แล้วครับ ก็เป็นริวโกะใช่ไหมริวโกะก็จะเป็นตัวกรรไกรนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวกรรไกรนะครับอ่ะ อาร์ วาย นะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะ อาร์ วาย ตัวนี้ครับ นี่นะครับเนี่ยให้เราไปสุ่มพวกตัว สาม ดาวมาก่อนนะครับ ใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ตัวนะสามดาว เจ็ดสิบห้า ตัวนะครับ แล้วก็ตัว demon เนี้ยยี่สิบ ตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยไปลงอันนี้นะครับไปลง Story Village นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น story โลกหนึ่งด่านที่สิบหรือเปล่านะครับ คือไอตัวเนี้ยมันจะ อี โอ ไปเป็น ห้า ดาวก่อนนะครับ แล้วก็จาก ห้า ดาวถึงจะไปตัว หก ดาวได้นะ อันนี้พี่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ขาดตัว demon นะ ตัวนี้พี่ครบแล้วเนาะ ขาด demon ยี่สิบ ตัว โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวริวโกะตัวนี้นะครับ ก็ทำกันประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับ รายละเอียดต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเอเลียนบอสตัวนี้คือโบลอสนะครับ อันนี้คือโบลอสมันอยู่ตรงไหนนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะครับ โบลอสอยู่ตรงนี้นะครับวัยรุ่น อยู่ตรงคำว่าโลกสองตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะ ใครยังไม่ทำก็เข้ามาจัดกันได้นะโบลอสเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนี่ยพี่ทำครบแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทำตัวนี้มันจะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็น ยี่สิบทับยี่สิบ แล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวนี้นะครับเนี่ยได้เป็นเขาเรียกเป็นอะไรเขาเรียกเป็นตัวที่เอาไว้ evo โบลอสเจ็ดดาวอ่ะเออประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูหน้าตาของโบลอสกันหน่อยก็ได้ อ่ะไหนๆก็ไหนๆเผื่อใครไม่มีนะครับโบลอสโบลอสอยู่ไหนนะโบลอสอยู่นี่นะครับผมนี่ blessing ก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่านี่คือโบลอสนะครับ blessing ประมาณนี้เนาะ ต่อไปรายละเอียดอัปเดตต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ อ่ะตัวนี้เขาจะหมายถึง raid ใหม่ที่เข้ามานะน่าจะหมายถึง raid ใหม่ ก็จะเป็น raid ที่เอาไว้ทำโกโจนะครับ raid ที่ไว้ทำโกโจนี้ลงง่ายนะครับลงง่ายนะโซโล่ก็น่าจะได้อยู่นะรู้สึกว่าบอสเลือด เก้า บี เนาะรู้สึกบอสเลือด เก้า บี อ่ะแล้วตรงนี้นะครับผมเขาจะก็จะพูดถึง pumpkin สามแล้วก็ pumpkin สอง pumpkin หนึ่งนะครับ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวพี่จะบอกรายละเอียดนะเริ่มที่ pumpkin หนึ่งนะครับ pumpkin หนึ่งเนี่ยเปิดได้แล้ว pumpkin หนึ่งเปิดแล้วได้ตัวอะไรอ่ะ pumpkin หนึ่งก็จะเป็นสีส้มนะครับเปิดแล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับนี่ pumpkin หนึ่งเปิดแล้วได้ตัวนี้นะครับ blessing ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ blessing ก็จะเป็นแบบนี้นะตัวนี้ใช้ได้อยู่นะพี่ยังไม่ได้ทำเอ่อยังไม่ทำรีวิวนะครับตัวนี้ใช้ได้อยู่แล้วก็ต่อไปจะเป็น pumpkin สองนะครับ pumpkin สองเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ จะให้ดูนะครับ อ่ะ pumpkin สองเนี่ยเมื่อเรากด evo นะครับมันก็จะได้โกโกฮังใช่ไหมโกฮังใช่ไหมตัวเนี้ยโกฮังแขนขาดนะ pumpkin สองอ่ะเนี่ยให้ดูเนี่ยเนี่ยมันจะได้ตัวเนี้ยครับ pumpkin สองอ่ะได้ตัวนี้นะ damage โอ้โห damage หนึ่งแสนเลยเหรอโจมตี หกจุดห้า นะครับนี่คือ pumpkin สองเนาะส่วน pumpkin สามนะครับพี่ไม่มีนะครับแต่ว่ามันจะได้ตัวนี้นะมันจะได้ตัวนี้นะ เนี่ยตัวเดียวกันกับตู้นะครับตัวเดียวกันกับตู้นะที่อยู่ตู้เดียวกับโกโจนะครับแต่ว่ามันจะไม่มี blessing ไงแต่ไอตัว pumpkin สามอ่ะมันจะมี blessing นะครับ stat เท่ากันทุกอย่างนะครับต่างกันที่ blessing เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ว่า pumpkin สามราคาน่าจะตกไหมอะ blessing ก็ไม่ได้สวยมากนะพี่ไปดูมาแล้วจากช่องต่างประเทศนะพี่ไปดูมาแล้วอันนี้พี่ไม่ได้ขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะต่อไปนะครับรายละเอียดต่อไปก็คือ Tower Mode Reset นะครับ Reward รางวัล Reset แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราลงถึงร้อยชั้นเนี่ยเราจะได้ตัวละครที่ชื่อว่า Space Cowboy นะครับตัวนี้นะพี่ยังไม่ได้เริ่มนะครับตัวนี้แต่ก็เห็นมีต่างชาติรีวิวแล้วนะครับตัว Space Cowboy ตัวนี้นะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับ อ่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น Add Anniversary Raid โลกหนึ่งนะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับโลกหนึ่งจริงๆอันนี้คือโลกหนึ่งเออใช่ใช่อันนี้คือโลกหนึ่งนะครับทุกคน ไอ Anniversary Anniversary Raid ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยเรามาลงตรงนี้นะครับ ก็ยากไหมเหรอไม่ยากเท่าไหร่นะแนะนำไปกับเพื่อนก็ได้นะแต่โซโล่ก็ได้คือหนึ่งวันจะลงได้หนึ่งครั้งนะครับตัวนี้ไม่เสียตั๋วเขียวด้วยเข้าไปลงนะครับถ้าลงผ่านเราจะได้สามสิบ Stardust เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับเลือดรู้สึกเลือดบอสจะอยู่ที่ หก บี นะเลือดบอสจะอยู่ที่ หก บี นะมี สิบเก้า wave นะครับตัวนี้พี่เข้าไปเล่นแล้ว โอเคเนาะทุกคนเนาะต่อไปรายละเอียดอัปเดตต่อไปก็จะเป็นอะไรนี้ ต่อไปก็จะเป็น Double Summon Raid ตัวนี้ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรว่า Double Summon Raid มันโกโจโกโจห้าดาวนะเนี่ย โกโจห้าดาว หมายถึง raid โกโจเหรอ อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ย มันพิมพ์ไม่ค่อยชัดเจนอ่ะ ใครเข้าใจก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ตรงนี้พี่ไม่เข้าใจว่ะ โอเค ต่อไปนะครับ พี่จะมาพูดถึง raid อีก raid หนึ่งที่เข้ามาใหม่ที่อยู่โลกสองนะครับ อ่ะ raid นี้เลย เดี๋ยวเราจะไปเจอที่โลกสองดีกว่า แล้วเราค่อยพูดถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจอที่โลกสองก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ขอ warp ไปที่โลกสองก่อน โอเค วัยรุ่นตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่โลกสองนะครับ ให้เรามาที่ Adventure นะครับ เดี๋ยวพี่จะพูดถึง raid ใหม่ที่พี่จะพูดเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็น Girl Raid นะครับ Girl Raid นั่นเองนะครับ นี่ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมไอ้ Six Eye เนี่ยก็คือ raid ทำโกโจเนาะ ส่วนให้เรากดคำว่า Adventure ดูดูที่เมาส์พี่นะครับ กดคำว่า Adventure นะครับ มันจะมีคำว่า Girl Zone ตรงนี้นะครับ Girl Zone ก็คือให้เอาไปได้เฉพาะตัวละครผู้หญิงนะครับ ตัวละครไหนเอาไปได้บ้างนะครับ วิธีดูก็คือให้เราฟิลเตอร์นะครับ นี่กดมาที่ Inventory ใช่ไหมแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับ ให้เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า Girl อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยคำว่า Girl นะครับ แล้วเราก็กด Apply นะครับ และนี่ก็คือตัวละครผู้หญิงทั้งหมดที่เราสามารถเอาไปเล่นได้นะครับ แต่ก็จะมีตัวละครผู้ชายที่เขายกเว้นให้นะครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ มาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้มันรายละเอียดมันยาวนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราลงผ่านเนี่ย มันจะมีทั้งหมดห้า wave เนาะ ถ้าเราลงผ่านนะครับ เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Stardust น่าจะลงได้แค่ครั้งเดียวเนาะ เออ ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ ตัวละครที่เอาไปได้นะครับเนี่ย ตัวที่แบบว่าอนุญาตใช่ไหมก็จะเป็นเนี่ย ตัวเนี่ยโจทาโร่ห้าดาวหกดาวเนี่ย รายชื่อตัวที่เอาไปได้เอาเป็นว่าตามนี้เลยแล้วกันนะเนี่ย ตามนี้เลย อืม เฮ้ย เอาโกโจห้ากับหกดาวไปด้วยได้นะเนี่ยโกโจห้ากับหกดาวไปด้วย แล้วก็เกโกโมเลียอะไรพวกเนี้ยสตาร์บอยเนี่ยจูเลียนเนี่ยจูเลียนนี่ก็เป็นผู้ชายนะ เออแล้วก็หนวดดำนะหนวดดำก็เป็นผู้ชายนะไอ้ตัวโมจิก็เป็นผู้ชายนะคือตัวหยุดเวลากับตัว slow มันอนุโลมให้เอาไปได้ประมาณนี้นะครับวัยรุ่น มารายละเอียดสำคัญเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดตัวรายละเอียดตัวที่เขา buff เข้ามานะครับ ตัวที่เขา buff เข้ามาเนี่ยให้ทุกคนไปพิมพ์หาเอาแล้วกันนะครับเนี่ยพี่ไม่ขอพี่ไม่มีให้ดูนะตรงเนี้ยเนี่ยชื่อที่เขา buff เข้ามาก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับเนี่ยตัวที่ buff เข้ามาเนาะทุกคนก็ไปพิมพ์หาเอาในกระเป๋าดูนะครับเนี่ยตัวที่เขา buff เข้ามาก็ตามนี้เลยนะเนี่ย Red Eye อะไรพวกเนี้ย อ่ะแล้วก็ตัวที่มี blessing เข้ามาก็จะเป็นตัวนี้โกโจเนาะ blessing แล้วก็ ตัวจากตู้ใหม่นะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นมี blessing เหมือนกันนะหกดาวนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมี blessing เหมือนกันนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวจาก pumpkin นะเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวจาก pumpkin เนาะแล้วก็เอ่อพวกนี้เนี่ย พวกนี้เป็นตัวจาก pumpkin หรือเปล่าวะอาร์ซิสโกตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยอาร์ซิสอาร์ซิสนี่มันตัวอะไรวะ อาร์ซิส blessing อาร์ซิสโก blessing ไอตัวนี้พี่รู้นะตัวนี้มาจาก pumpkin หนึ่งนะเนี่ย Green Green Hunter ก็คือตัวนักธนูเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับ เอ๊ะตัวนี้มันคือตัวอะไรวะอาร์ซิสอืมโอเคช่างมันก่อนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะพูดถึงการแก้ไขนะมีการแก้ไขก็คือตัวสุยนะครับตัวสุยนี่เหมือนจะยัง bug อยู่นะรู้สึกเขาจะออกมาพูดว่ามันยัง bug อยู่ยังแก้ไม่เสร็จหรือเปล่าตัวสุยมันที่จริงมันไม่ที่จริงตัวสุยอ่ะมันไม่ได้เป็น skin มันรู้สึกมันจะเป็นตัวละครแต่ว่า ตัวสุยก็คือชิซุยนั่นแหละ ชิซุยในเรื่องเอ่อนารูโตะเนาะ อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึงที่หลังเนาะ แล้วก็จะมีพุชชี่นะ พุชชี่เมื่อก่อนมันไม่มีธาตุนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าจะเป็นธาตุ Holy แล้วนะ พุชชี่นะครับ แล้วก็ rate เพนนะครับ เหมือนว่าจะแก้ไขให้มัน lag น้อยลงนะครับเนาะ rate เพนนะครับ เพราะว่ามือถือเนี่ยเล่นแทบไม่ได้นะครับ ตรงนี้แต่พี่ยังไม่ได้ไปลองนะ เขาบอกว่ามัน lag น้อยลงนะ เป็นการแก้โมเดลนะครับ ให้มัน lag น้อยลง แล้วก็จะมีการ buff ของจูฮาบัตนะครับ จูฮาบัตเนาะ buff damage แล้วก็ buff ระยะปะจูฮาบัต จูฮาบัตก็คือตัว Star Pass นะครับ ขั้นที่หนึ่งร้อยนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ จูฮาบัตก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ buff damage อะ แล้วก็มีอะไรอีกอะตัวสุดท้ายเมื่อกี้ข้อสุดท้าย fix เกโคโมเรียอ่ะเกโคโมเรียสามารถลง rate ลูฟี่ได้แล้วนะครับ แสดงว่าตอนแรกมันลง rate ลูฟี่ไม่ได้ เพราะว่าเกโคโมเรียมันมาจากการ์ตูนวันพีซเนาะ มันก็ควรจะลง Mystical Freedom ได้ใช่ไหม ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เออ ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดู banner กันดีกว่านะว่า banner ตอนนี้มีอะไรบ้างนะ special banner นะครับ ส่งท้ายนะอ่ะ special banner นะครับอ่ะตู้แรกนะครับผมนี่ตู้แรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่นะครับผมก็จะมีตัวนี้อ่ะตัวนี้ใช่ปะ the เนี่ย the the โรเล็กมันอ่านอย่างนี้ตัวนี้มาจากเรื่องดราก้อนบอลนะตัวนี้มาจากเรื่องดราก้อนบอลนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มาจากเรื่องอะไรวะอะไรอะไรจอมเวทอะไรจอมเวทพี่ไม่เคยดูจำไม่ได้แล้วตัวนี้ก็คือโกโจอ่ะเออแล้วก็นี้ชื่ออะไรวะโจโซปะโจโซในตัวนี้ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกับพัมกินสามนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดจากพัมกินสามเราจะมี blessing นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มี blessing แต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ blessing ก็ไม่ได้สวยหรอกไม่ต้องเอาแม่งโอเคเนาะ ต่อไปนะครับ ตู้ต่อไปนะครับมาตู้ต่อไปนะครับ อืมตู้นี้คุ้มนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสักตัวพี่แนะนำให้สุ่มตู้นี้นะเพราะว่ามันมีโอกาสได้แต่ตัวเจ็ดดาวนึกออกปะเออ ตู้นี้จัดได้จัดได้โซโลเก่งนะโซโล buff มานะครับโซโลเก่งเลยนะโซโลเจ็ดดาวนะตู้ต่อไปนะครับก็จะเป็นตู้ของอาคายุทธนะครับนี่นะครับตัวนี้ก็ดีนะใครที่ยังไม่มีตัวนี้นะครับคูลเลอร์นะก็แนะนำนะครับตัวคูลเลอร์ก็ขอแนะนำให้มีคูลเลอร์นะครับส่วนสองตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับแนะนำคูลเลอร์ตัวเดียวนะครับ ตู้ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้เป็นตู้ที่มาอยู่แล้วนะตัวนี้เป็นตู้อัปเดตที่แล้วนะครับนี่ก็แนะนำทันจิโร่ตัวนี้แหละแล้วก็เพนหกดาวก็ใช้ได้นะส่วนตัวเพนเจ็ดดาวก็นากาโตะเนี่ย blessing ไม่สวยนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตู้นี้ตู้เก่านะครับเนาะม็อบม็อบนี่มีสองตู้เลยนะตอนเนี้ยแล้วก็กีฟีดก็มีสองตู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้เก่าแล้วอีกสามร้อยสามสิบสามชั่วโมงจะเอาออกเนาะตรงนี้ วิธีดูนะให้ดูชั่วโมงตรงนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็อืมกัดก็ดีนะกัดก็ดีนะพุชชี่ก็ใช้ได้ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ตู้นี้แนะนำนะครับแนะนำตัวนี้นะแนะนำตัวนี้นะเอาไว้ slow ดีนะครับแล้วก็ตู้นี้ดีนะเออตัวนี้ก็เอาไว้ลงเออ rate กัด rate ได้นะตัวนี้ดีนะตัวนี้ดี อืมอีกสองร้อยชั่วโมงจะเอาออกแล้วโอเคแล้วก็ตัวอะไรลูฟี่เฮ้ยลูฟี่ยังไม่ออกอีกเหรอลูฟี่ลูฟี่อีกสามชั่วโมงโหลูฟี่ออกวันนี้แหละ แล้วก็ตัวนี้เออตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะตัวนี้ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ก็จะออกพร้อมลูฟี่เลยนี่หว่าน่าจะออกวันนี้ละ อืมก็แนะนำเป็นตู้ใหม่ก่อนก็ได้นะตู้ใหม่โกโจ เบสซิ่งก็ใช้ได้อยู่เนาะ ประมาณนี้นะครับผมวัยรุ่นเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมผลงานกันด้วยถ้ายังไงก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สามพันห้าร้อย Subscriber แล้วยังไงก็ขอบคนดูขอบคุณคนดูทุกคนที่ติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ